รู้ไหมครับว่านาฬิกาแบบเวลาตัวนี้นะครับเวลาโดนแสงแดดมากๆนะครับผมมันทำให้หน้าปัดย่นนะครับผมเกิดการเสียหายได้นะครับผมปัญหานี้ผมเจอมาบ่อยมากๆนะครับผมเพราะว่าผมได้รีวิวไปหลายคลิปก็คือนาฬิกาตัวนี้นะครับพรายน้ำเป็นระบบแบบดูดซับแสงเขาได้ดูดรับแสงไฟในบ้านหรือว่าแสงอาทิตย์อ่อนๆนะครับผมได้บอกแล้วว่าให้เจอแค่แสงอาทิตย์อ่อนๆพอนะครับเขาถึงจะทำการเรืองแสงได้ในเวลากลางคืนแต่คนส่วนใหญ่นะครับผมก็ไม่ได้ส่วนใหญ่หรอกส่วนน้อยดีกว่าส่วนน้อยนะครับผมไปเจอมาก็คือเขาเอานาฬิกาไปวางตากแดดเลยนะครับผมก็คือทำให้หน้าปัดย่นเลยนะครับผมนี่คือ ปัญหาอย่างหนึ่งเลยนะครับผมอยากให้เป็นความรู้ไว้นะครับผมว่าอย่าเอาไปโดนแสงแดดบ่อยนะครับผมหรือว่าแสงแดดหนักจนเกินไปอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับผมอีกหนึ่งความรู้ที่ผมอยากให้ก็คือนาฬิกาแบบเวลาตัวนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้ถ่าน 2A ธรรมดานะครับผมไม่ต้องเอาแบบ alkaline หรืออะไรนะครับผมให้ใช้ถ่าน 2A ธรรมดาพอนะครับผมจะทำให้นาฬิกาเดินตรงเวลาไม่เดินเพี้ยนแน่นอนนะครับผมนี่คือ 2 ความรู้สำหรับนาฬิกาแบบเวลาตัวนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับความรู้ดีๆแบบนี้นะครับผมใครที่ได้นาฬิกาตัวนี้ไปนะครับผมยังใช้งานไม่ค่อย เขาเรียกว่ายังใช้งานไม่ค่อยถูกหลักหรือว่ายังใช้งานไม่ค่อยโอเคนะครับผมก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับผมก็อยากมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ